ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม โรงเพาะชำกล้วยไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอื้องสายนะครับ สายพันธุ์ต่างๆ จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะครับนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เริ่มโตมาหน่อย เริ่มโตมาหน่อย เนี่ย ตัวนี้เราก็จะแขวนนะครับ เนี่ย ตัวยาวเลยครับตัวนี้ เบอร์ยาวเลย ยาวจนจะถึงพื้นอยู่แล้ว อ่า เนี่ย ตัวนี้กอใหญ่เลย อย่าสังเกตดูนะครับ ลำต้นและรากใหญ่มาก เนี่ย ชื่อสายพันธุ์นะครับ ตาลสุมนะ กอใหญ่มากนะครับ สังเกตได้ เทียบกับนิ้วก้อยเลย